ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชี่เนยสดของนุ่นนะคะ
ธรรมเนียมถ้าโอนเงินไม่เกิน
อันนี้ก็จะเป็นปังเนยสดนะคะ สโลว์มากเลย
จะเสียค่าธรรมเนียมต่ำตาม
แป๊บนะ
พร้อมเพย์
ถ้ามีคนมาถามผมก็จะแนะนำว่าใช้ไม่ใช้ไว้แค่คิด เพราะกว่าระบบมันจะ
โฟกัสหน่อยนะว้าย
แต่เขามีให้ลงทะเบียนก่อน
อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะ แท็กนี่ไม่ใช่ของแท้นะคะ
ครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราลงทะเบียนไว้ปุ๊บคนอื่นมาขโมยไปใช้ไม่ได้ อย่างน้อยก็ไว้กันท่า
โอเคโฟกัสแล้ว
ทะเบียนพร้อมเพย์อย่างเป็นทางการจะ
นะคะ แล้วก็จะไปดูโดนัทเนยสดกันนะคะ
แต่พร้อมเพย์จะเริ่มใช้งานได้จริง ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
แล้วก็จะไปดูสลาม
จึงยัง
อันใหม่กันเลยค่ะ
ให้ดีก่อนลงทะเบียน ผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับก็ไม่ต้องกังวลครับ
อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้อัพคลิปนะ
ที่บัญชีนะครับส่วนค่าธรรมเนียมก็จะเป็นไปตามปกติ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ที่เราจะไปขายกันนะคะ
ต่างๆของรัฐก็ไม่ต้องกังวลถ้าไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับเพราะว่า
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ทีมข่าวเสร็จ